สวัสดีครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ เป็นรองเท้าจังเกิล รุ่นธรรมดาไม่มีซิปข้างนะครับ เรามาดูงานที่เราจะจัดส่งนะครับ ว่าตัวหนังสวยเงางามไม่มีตำหนินะครับ การตัดเย็บเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดจุดสามจุดนะครับ มุมบนขวามือนะครับ กดแล้วให้เลือกตัวเลือกบนสุดนะครับ รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า Facebook ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ มีลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมต่างๆ ก่อนสั่งซื้อนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าราคาพิเศษนะครับ มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ เรามาดูพื้นนะครับ ว่าเย็บพื้นจริงนะครับ ไม่ใช่เย็บหลอกนะครับ แข็งแรงทนทานครับ ตอกหมุดที่ส้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ กี่ปีกี่ปีส้นไม่อ้า พื้นไม่อ้าแน่นอนนะครับ สินค้าเรายี่ห้อคอปมายนะครับ จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าถูกต้องนะครับ ผลิตเองขายเองมีปีกมีส่งนะครับ ขอบพระ